เส้นทางแห่งความจนและเส้นทางแห่งความรวยมีข้อแตกต่างกันอย่างไรฟังคลิปนี้ครับ เส้นทางแห่งความจนนั้นนะครับจะเต็มไปด้วยบาปนะครับเต็มไปด้วยความโกรธความโลภความหลงความอิจฉาริษยาความน้อยเนื้อต่ำใจความกังวลต่างๆนะครับความไม่รู้จริงในกฎ ของธรรมชาติที่แท้จริงของโลกใบนี้นะครับส่วนทาง รวยนั้นนะครับจะเต็มไปด้วยบุญบารมีนะครับเต็มไปด้วยทานศีลภาวนานะครับเต็มไปด้วยความเมตตาและการให้นะครับและการรู้คุณค่าและการขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่มีในวันนี้นะครับนั่นคือเส้นทางแห่งความรวยครับและเป็นเส้นทางแห่งการไปนิพพานทางเดียวกันครับซึ่ง ถ้าใครคิดว่าคุณ กำลังเดินทางผิดอยู่นะครับ ถ้าคุณอยากรวยนะครับ เปลี่ยนเส้นทางครับ จงกลับมาที่เส้นทางแห่งความรวยครับก็คือเส้นทางแห่ง บุญครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวานครับ และก็คุณมีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับผมโค้ชไดสอนรวยด้วยธรรมะขอบคุณครับ